อา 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 สวัสดีครับ หลังจากที่ได้ชมบรรยากาศหลังห้องของหนูไปเรียบร้อยแล้วนะ ก็จะมีกระเหว่าลายกับอีกา เห็นไหมครับเมื่อกี้ บรรยากาศนะครับ ตอนนี้เราก็ยังอยู่กันที่ นครศรีธรรมราชนะครับ อำเภอขนอม ดำขึ้นไหมครับ เมื่อวานถ่ายละคร อยู่ริมทะเลทั้งวันเลย น่าจะดำขึ้นนะ เอ่อ วันนี้นะฮะ เก่งก่อนเกม ก็มีหลายคู่นะครับ บางคู่ก็มีความ อ่า มีแมงหวี่ด้วยไหม แมงหวี่ แมงหวี่ตอมหน้ากล้อง มึงจะตอมหน้ากล้องเพื่ออะไร ยัง ยัง เนี่ยเนี่ย <laughs> ธรรมชาติจะเยอะหน่อย <laughs> นะ มีทั้งกระวงกระเหว่า มีทั้งอีกา หลังห้องนี่มีแมลง แมลงร่วงมาเต็มเลย เนี่ย แมลงอะไรก็ไม่รู้ นะฮะ ก็อยู่ติดกับเขา เห็นเขาไหม แล้วมีเราป่ะ <laughs> หยอกหยอกหยอก เก่งก่อนเกมวันนี้นะครับ ศึกพรีเมียร์ลีกนะครับ ก็กลับมาฟาดแข้งกันอีกครั้ง หนูว่าวันนี้นะฮะ ลิเวอร์พูลทำศึกก่อนนะครับ ก็เป็นการดีอย่างหนึ่งนะครับ เพราะว่าตอนนี้เรานำ เรานำอาร์เซนอลอยู่ สิบสาม แต้ม ถ้าวันนี้ชนะได้ ก็เท่ากับว่าเราหนีเป็น สิบหก แต้มนะครับ วันนี้จะมีทีมที่ใกล้เคียงกันลงทำการแข่งขันหลายทีมนะครับ อาทิเช่น คู่หัวค่ำเลย นอตติงแฮม ฟอเรสต์ นะฮะ กับ แมนเชสเตอร์ซิตี้ เราจะมาเก่งก่อนเกมกันไปทีละคู่นะครับ แล้วก็จะเก็บลิเวอร์พูลไว้สุดท้าย เอ่อ นกอะไรวะ นอตติงแฮมฟอเรสต์นะฮะอยู่อันดับสาม แมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่อันดับสี่ นะครับ บอกเลยว่าคู่นี้ถ้ามีผลแพ้ชนะ อันดับเปลี่ยน ในกรณีที่ถ้านอตติงแฮมฟอเรสต์ชนะนะฮะเล่นในบ้าน แล้วชนะ ก็จะเป็นที่สามโดยทิ้งที่สี่แมนเชสเตอร์ซิตี้ไปอีกเป็นสี่แต้มเพราะตอนนี้น่าจะตามมันอยู่แต้มเดียว นะครับ ส่วนแมนเชสเตอร์ซิตี้นะฮะถ้าบุกไปชนะ นะครับนอตติงแฮมฟอเรสต์ได้ก็จะ ถีบตัวเองขึ้นไปอยู่อันดับสามแทนแล้วก็ดันฟอเรสต์ลงมาอยู่อันดับสี่ นะครับ คู่นี้ถ้าตามสถิติแล้วนะครับ คือตามสถิตินะยังไม่ได้ยังไม่ได้แบบเอาตาม ฟอร์มณปัจจุบัน ตามสถิติแล้วหนูว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็ดีกว่าเพราะว่า หลายๆนัดนะฮะนอตติงแฮมฟอเรสต์แพ้ด้วยเกมศูนย์ แต่วันนี้หนูมองว่านอตติงแฮมฟอเรสต์ในบ้านแล้วในฤดูกาลนี้มันก็มีความหลากหลายทางการเข้าทำความหลากหลายทั้งเกม เกมรุกนะครับเกมรุกก็ถือว่าไว้ใจได้นะครับไม่ว่าจะเป็นมอร์แกนกิฟไว้นะฮะคริสวูด อ่าคาลัมฮัสซันโอดอยแอนโทนีอีลันกา นะครับ อืม ถ้าให้หนูก่อเวลหรืออะไรอ่ะ อืม ถ้าให้หนูฟันธงลงตะกอร์หนูมองว่าคู่นี้ น่าจะยิงกันหลายลูก นะครับหนูขอฟันธงว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับจะบุกมาชนะ นอตติงแฮมฟอเรสต์หรือว่าเจ้าป่าเนี่ยสามประตูต่อหนึ่ง คู่นี้นะครับสามหนึ่ง แมนเชสแมนเชสเตอร์ซิตี้จะบุกมาชนะเพราะว่า คือแมนซิตี้เนี่ยไม่มีลุ้นอะไรแล้ว นะครับเหลือแค่ เอฟ เอ คัพซึ่งก็เป็นเต็งหนึ่ง นะครับเพราะฉะนั้นในลีกก็ต้องทำอันดับให้ดี นะฮะก็เชื่อว่านอตติงแฮมฟอเรสต์จะพ่ายคาบ้านให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปหนึ่งประตูต่อสามสำหรับคู่หัวค่ำนะครับหนึ่งทุ่มครึ่ง มาต่อกันที่ช่วงสี่ทุ่มนะครับสี่ทุ่มนี้ก็จะมีสามคู่ นะฮะ มีไบรตันพบฟูลแลมอันดับอันดับใกล้เคียงกัน นะครับ ไบรตันสักครู่นะฮะ ไบรตันอันดับแปดฟูลแลมอันดับเก้า คู่เนี้ย ถ้าตามสถิติแล้วเนี่ยฟูลแลมน่าจะข่ม ของเก่าๆนะครับแต่ว่าวันนี้ฟูลแลมไปเยือน นะครับหนูเชื่อว่า ไบรตัน ก็น่าจะมีดีพอเพราะว่าช่วงหลังๆมาก็แพ้ยาก ไม่แพ้ใครมาหลายนัดเหมือนกันนะครับ แต่คู่นี้หนูมองว่า น่าจะออกเสมอ นะครับ ไบรตันนะครับซึ่งมีโมมิโตโมะไม่ใช่มิโตมะคาโอรุมิโตมะครับแล้วก็ ล่าสุด มหาเทพเวลเบกเพิ่งทำ ประตูชัยมาให้นะครับไบรตัน ใน เอฟ เอ คัพ หนูมองว่าคู่นี้น่าจะจบกันที่หนึ่งประตูต่อหนึ่ง นะครับคู่นี้ไบรตันเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของเจ้าสัวนะครับฟูลแลม หนึ่งหนึ่ง คู่ต่อมานะครับคริสตัลพาเลซกับอิปสวิชทาวน์ อันนี้ก็จะอันดับไม่ไม่ไม่ติดกันนะเพราะว่าสิบสองคริสตัลพาเลซมีทั้งหมดสามสิบหกแต้มอยู่อันดับสิบสองนะครับส่วนคริสตัลพาเลซอยู่อันดับสิบแปดนะครับมีสิบเจ็ดแต้มก็ยังอยู่ใน โซนตกชั้น คู่นี้ หนูว่า อ่า เดอะอีเกิล คริสตัลพาเลซนะครับเหนือกว่า ทุกเหลี่ยมมุมนะครับ ก็คริสตัลพาเลซก็มาเอาผ้าเช็ดตัวไปนะครับเพื่อจะอาบน้ำ อะไร หลานชาย หนูเชื่อว่าคริสตัลพาเลซน่าจะ มีดีกว่า นะครับแล้วก็สามารถชนะได้ นะครับ หนูให้สามหนึ่งหรือไม่ก็สองศูนย์ชนะกันด้วยความห่างสองลูกนะคริสตัลพาเลซกับอ่าอิปสวิชทาวน์ นะครับไม่สองศูนย์ก็สามหนึ่งหนูเชื่อแบบนั้นนะครับคู่นี้ ส่วน คู่ดึกนะครับอันนี้ก็ อันดับใกล้กันอีกแล้ว เบรนท์ฟอร์ดกับแอสตันวิลล่านะครับ เที่ยงคืนครึ่ง ฮะ เขาไปไหนกันนักกันหนาวะนะ อืม อันดับ นะฮะ สิบกับสิบเอ็ด นะครับแต่ถ้าเบรนท์ฟอร์ดชนะแอสตันวิลล่าได้ ก็จะยังไม่ ไม่เขาเรียกอะไรไม่เปลี่ยนอันดับเพราะว่าเบรนท์ฟอร์ดมีสามสิบแปดแอสตันวิลล่ามีสี่สิบสองนะฮะแอสตันวิลล่าอยู่อันดับสิบเบรนท์ฟอร์ดอยู่อันดับสิบเอ็ด คู่นี้หนูมองว่า น่าจะจบที่ผลเสมอเหมือนกัน นะครับแต่คู่นี้ยิงกันเยอะ หนูมั่นใจว่าระหว่างเบรนท์ฟอร์ดกับแอสตันวิลล่านะครับจะจะจบกันที่สองประตูต่อสอง นะครับ คือก่อนอื่นต้องกราบขอโทษเลยนะครับหนูอยู่ที่ตรงเนี้ยนะฮะคลื่นก็ไม่ค่อยมี ข่าวข่าวในใน ในการ ลงเล่นของตัวผู้เล่นแต่ละทีมแต่ละทีมหนูไม่ได้เช็คข่าวก็ต้อง กราบขอโทษว่าบางทีบางครั้งพูดไปเมื่อกี้อาจจะมีบางตัวไม่ได้ลงของทีมนู้นทีมนี้นะฮะอาจจะมีความผิดพลาดบ้าง ก็ต้องกราบขอประทานอภัยนะครับ คู่นี้เบรนท์ฟอร์ดนะครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของสิงห์พยองแอสตันวิลล่าและเสมอกันไปสองประตูต่อสองนะครับฟันธงลงสกอร์คู่นี้คือ เสมอกันสองประตูต่อสองน่า มา มาคู่ของเราบ้างนะครับลิเวอร์พูล เก่งก่อนเกมวันนี้สำหรับเกมที่จะเกิดขึ้นนะครับ ของเราถ้าเตะแมตช์นี้เสร็จนะครับน่าจะเหลืออีกแค่ เก้าเกมป่ะเดี๋ยวแป๊บนะ อันนี้ลิเวอร์พูลลงทำศึก สักครู่นะขอเช็คชัวร์ๆก่อน ลิเวอร์พูลเตะอ่ะเลยถ้าเตะวันนี้เสร็จนะครับก็จะเหลือแค่เก้าเกม นะครับ วันนี้เราเตะไปแล้วยี่สิบแปดนัดนะครับทั้งหมดมีสามสิบแปดนัดถ้าเตะวันนี้ก็จะเป็นยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าก็เหลือเก้าโอเคถูกต้อง อ่า ด้วยสถานการณ์ของลิเวอร์พูล นะครับ เดี๋ยวกลางสัปดาห์ จะต้องเปิดแอนฟิลด์อีกครั้งนะครับต้อนรับการมาเยือนของ ยอดทีมแห่งฝรั่งเศสนั่นก็คือปารีสแซงต์แชร์แมงซึ่ง ไอเกมแรกนะครับที่สตาดเดอแพงเนี่ยเราก็เราก็ทราบกันอยู่แล้วว่า เกมค่อนข้างที่จะเป็นรองทุกเหลี่ยมมุม เป็นรองทุกประตูนะฮะไม่ว่าจะเป็นเกมรุก แดวอ่าแดนแดนแดนหน้านะฮะแนวรุกหรือว่าจะเป็นแดนกลาง เราสู้ปารีสแซงต์แชร์แมงไม่ค่อยได้นะครับโดนกดอยู่ฝั่งเดียวโดนขย่มโดนขยโยกอยู่แบบ แบบโงหัวไม่ขึ้นนะครับคนอื่นจะบอกว่าโอ๊ยไม่ขนาดนั้นหรอกแต่ว่าสำหรับหนูหนูว่ามันโงหัวไม่ขึ้นจริงๆนะฮะ มันไม่มีโอกาสที่จะตอบโต้แล้วแดนกลางเราสู้เขาไม่ได้เพราะฉะนั้นหนูเชื่อว่าใครที่บทบี้มาเต็มเต็มเกม อาร์เนอร์สล็อตน่าจะทำการ rotation อ่า ไม่รู้อลิสันเบเกอร์หนูว่าน่าจะได้ลงต่อนะครับเพราะว่ามันกำลังมั่นใจไง ก็เรียกความมั่นใจและที่สำคัญคือถ้าลงปุ๊บแล้วเก็บ clean sheet ได้ก็นั่นหมายความว่าเราจะสะสม clean sheet ให้อลิสันเบเกอร์เพียงอีกหนึ่งนัด ก็มีโอกาสที่จะลุ้นถุงมือทองคำนะครับ ซึ่งก็ตามหลังอยู่ นะครับ ปลายฤดูกาลหนูว่ามีโอกาสลุ้นถุงมือทองคำถ้าอลิสันเซฟได้แล้วกองหลังเราช่วยกันเล่นช่วยกันไล่แล้วไม่เสียประตูนะ วันนี้หนูมองว่าอาร์เนอร์สล็อตน่าจะทำการ rotation ทีมพอสมควร นะครับแต่ไม่น่าจะเยอะมาก ผู้รักษาประตูหนูยังมั่นใจว่าจะเป็นอลิสันเบเกอร์ นะครับ แบ็กซ้ายหนูว่าน่าจะเป็นคอสตาสซิมิกาสได้ลง นะครับล็อบโบน่าจะได้พัก แบ็กขวา น่าจะเป็นเทรนต์ เทรนต์เลสเซอร์โนนะครับคู่เซนเตอร์ก็คงจะเป็น อ่า หนูว่ามันจะมีใครสักคนหนึ่ง อยู่และอีกคนหนึ่งไม่อยู่หมายความว่า อาจจะเป็นโกนาเต้ได้พักหรือโกนาเต้ลงแล้วบิ๊กเวิร์ดเวอร์จิฟันไดได้พัก เซนเตอร์หนูมองว่าอ่ะอย่าเรียกควอนซ่า นะครับ หนูกลัวว่า เทรนต์เทรนต์แบ็คขวาอย่าเรียกควอนซ่าจับคู่กับ อิบราฮิมาโกนาเต้ ตรงกลาง <laughs> ต่อ ตรงกลางก็จะเห็นกระรอกวิ่งผ่านไปนะฮะในระบบสามสี่ต่ออะไรอ่ะ <laughs> แค่อยากให้ดูนะฮะขั้นบรรยากาศ คือมันเป็นธรรมชาติจริงนะฮะเดี๋ยวนก เดี๋ยวกระรอก สารพัดนะฮะตรงกลางหนูคาดว่าไลอันกาเฟนแบกได้พักใช่ไหมเกมนี้น่าจะได้ลง หนูว่าอเล็กซิสแม็กลิสเตอร์ จะได้พัก แล้ววาตารุเอนโดจะได้ลงนะครับ กลางนะฮะกลางหนูมั่นใจว่า อาจจะมีอ่าวาตารุเอนโดไลอันกาเฟนแบก และเคอร์ติสโจนสามตัวนี้หนูมั่นใจนะ ส่วนแดนหน้า จริงๆแล้วอ่ะหนูก็มีมีลางสังหรณ์ว่าอาร์เนอร์สล็อตเหมือนว่าน่าจะตอบแทนดาร์วินนูนเยสกับฮาวิเอเลียตด้วยการส่งลง แต่ถ้าสมมติฮาวิเอเลียตลง อาจจะต้องไปเล่นกลางกลางตัวรุก แล้วเอาเคอร์ติสโจนไปเล่นหน้าซ้าย ดาร์วินหน้าเป้า และโมเมซาร่าหน้าขวา หรือเปล่า ถ้าหนูเดานะ เพราะว่าเขาน่าจะเก็บตัวจริงไว้ไว้บู๊กับปารีสแซงต์แชร์แมงพอสมควร คือ แต่ว่าคงจะอยู่ข้างสนามแหละ เข้าใจใช่ไหมคือคงจะอยู่ข้างสนามแหละ แล้วก็ถ้าไม่ได้ไม่ดีอะไรยังไง ก็ค่อยเปลี่ยนตัวลงมา อย่ามาอย่ามาแบบจังหวะนรกในวันนี้นะ แบบบ๊วยติดโคงติดคอในวันนี้ไม่เอานะ ในแอนฟิลด์นะ อายชิบหายนะเอาจริง เอาจริงๆ อันนี้พูดก่อนเลย ถ้าแบบว่า โอ้โห ทีมกำลังอยู่ในเส้นทางการลุ้นแชมป์สามถ้วย แล้วถ้าไปมามาบ๊วยติดคอไม่น่า แล้วไม่กล้าฟันธงลงสกอร์ แต่ว่าก็ก็ขอให้ชนะแล้วกันนะส่วนถ้าอยากรู้ว่าหนูให้คู่นี้นะครับ ใครชนะก็ไปดูในเพจกระชากลากเลื้อย เดี๋ยวหนูจะไปฟันธงไว้ในคู่นั้น คู่นี้ไปฟันธงไว้ในนั้น ไม่กล้าที่จะแบบ กลัวแล้ว โอ้โห เจอเซาท์แฮมป์ตันบ๊วยชนะแน่นอน ชนะแน่ๆ มันไม่ใช่ไม่เคยเกิดขึ้น มันเคยเกิดขึ้นมาแล้ว เขาว่าบ๊วยติดคอเนี่ยแม่งเจ็บ เพราะฉะนั้นก็ก็หวังว่านักเตะของลิเวอร์พูลแต่ละคนที่ลงไปในชุดสำรองก็ตาม อย่าประมาทนะครับ เล่นบอลเซาท์แฮมป์ตันเขาก็มีตีน ไม่ใช่ว่าเห็นเอ้ยเซาท์แฮมป์ตันทีมตกชั้นแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์กูเล่นยังไงก็ได้กูว่า คืออย่างที่หนูบอกความประมาทเป็นหนทางสู่ความตาย สุดท้ายไม่ว่าจะมีกี่เปอร์เซ็นต์ เราอาจจะพูดได้ว่าเฮ้ยเดี๋ยวนี้เซาท์แฮมป์ตันเขาซึมซับบรรยากาศในพรีเมียร์ลีกแล้วเพราะเขาพร้อมที่จะกลับลงไปในแชมเปี้ยนชิพอ่ะก็ก็หนูก็ไม่เถียง แต่ว่า อย่าลืมว่า เราเคยมีประวัติศาสตร์มาแล้วที่แบบว่าเฮ้ยแน่ๆแน่ๆชนะแน่ๆแล้วก็มาเจอทีมแบบท้ายตารางเงี้ยแบ่งแต้ม แค่เสมอก็เลวแล้วเอาจริง <laughs> แค่เสมอก็เฮียแล้วบอกตรง นะฮะวันนี้ ประตูเดียวเลยที่จะต้องทำก็คือเดินหน้าคว้าชัยสำหรับลิเวอร์พูลนะครับเพื่อจะกดดันอาร์เซนอลเป็นสิบหกแต้มและ หนูว่ามันก็จะยืดระยะความห่าง ถีบความกดดันเติมความกดดันไปให้อาร์เซนอลอีก นะในการที่จะทำศึกพรุ่งนี้นะครับ เราลงก่อนอาร์เซนอลหนูว่าอะไรที่ทำได้ก็ต้องทำ นะครับ เราจะทำให้คนตาม นะทำให้คนไล่ล่าเนี่ยท้อไปเอง นะครับก็ ฝากไว้ด้วยนะฮะเก่งก่อนเกมวันนี้นะฮะอ่ะมารวบรวมอีกครั้งหนึ่งคู่ค่ำหนึ่งทุ่มครึ่งหนูเชื่อว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้จะบุกไปชนะ เจ้าป่านอตติงแฮมฟอเรสต์ได้สามประตูต่อหนึ่งหรือไม่ก็สองศูนย์นะฮะมีความห่างที่สองประตู อีกคู่หนึ่ง นะครับคริสตัลพาเลซ กับอิปสวิช หนูมั่นใจเหมือนกันว่าคริสตัลพาเลซไม่ชนะสองศูนย์ก็สามหนึ่ง ส่วนคู่ไบรตัน นะครับ ไบรตันกับฟูลแลมอันดับใกล้เคียงกันคู่นี้หนูฟันธงว่าไม่เสมอ หนึ่งหนึ่ง ก็เสมอ สองสอง แต่ถ้าจะมีผู้ชนะหนูยังมองไปที่เจ้าบ้าน นะครับ ยังมองไปที่เอ้ย อ่าใช่ไบรตันกับฟูลแลมถ้าจะมีผู้ชนะหนูมองที่ไบรตันแต่มีโอกาสเสมอสูง บอลเวลามันอยู่อันดับใกล้ๆกันนะ มันก็ตัวเท่ากูรูเท่ากันนะ เข้าใจใช่ไหมมันก็ไม่ได้อะไรมากมายหรอกคือแบบมันไม่ได้เหนืออะไรขนาดนั้นนอกจากจะมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือใบดงใบแดงอะไรเงี้ยอาจจะทำให้เกมขาด แต่ถ้าทีมที่อยู่ในระดับเดียวกันและอยู่ใกล้เคียงกันติดกันในในตารางพรีเมียร์ลีกหนูเชื่อว่ามันไม่ได้ขาดอะไรกันมากมาย แมนซิจะบุกไปชนะฟอเรสต์นะครับไม่สองศูนย์ก็สามหนึ่งไบรตันจะเสมอกับฟูลแลม นะครับไม่หนึ่งหนึ่งก็สองสอง คริสตัลพาเลซจะชนะอิปสวิชทาวน์ไม่สองศูนย์ก็สามหนึ่ง แล้วก็ เบรนท์ฟอร์ดจะเสมอกับแอสตันวิลล่า สองสองส่วนคู่ลิเวอร์พูลกับเซาท์แฮมป์ตันก็ตามนั้น นะ ตามนั้นถ้าอยากรู้ว่าหนูฟันธงสกอร์เท่าไหร่ไปดูในเพจกระชากเลย <laughs> อ่ะก่อนจบคลิปนะครับฝากอีกสักครั้งช่วงนี้อาจจะพูดกันทุกวันต้องกราบขอโทษ ยี่สิบเก้า สามสิบ มีนาคมนะครับแคคตัสไทยแลนด์ครั้งที่สี่เซ็นทรัลลาดพร้าวชั้นห้านะครับฝากไว้ด้วยอยากให้ทุกคน มาเดินเที่ยวมาเดินชมนะฮะมีของกินจากครัวคุณต่อยนิดๆหน่อยๆนะครับแล้วก็มีร้านค้ากว่าสามร้อยห้าสิบร้านค้ามีการประกวด cactus นะฮะเงินรางวัลกว่า หนึ่งแสน บาททั้งวันเสาร์และวันอาทิตย์ ยี่สิบเก้า สามสิบ มีนาคมนี้เซ็นทรัลลาดพร้าวชั้นห้าฝากด้วยนะครับเป็นงานที่หนูจัดเอง นะครับหนูอยู่ในวงการ cactus แต่ว่าก็เผื่อคนที่ดูบอลก็ยังเลี้ยง cactus ได้นะครับฝากไว้ด้วยก็อย่าลืมนะครับ ท้ายนี้ก็อยากให้ทุกคนช่วยกดไลค์นะครับ กดไม่อยากกดแชร์ไม่เป็นไรนะก็กดไลค์แล้วก็กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แต่ถ้าใครแชร์ได้จะเป็นพระคุณอย่างสูงนะครับ กลับมาพบกันใหม่นะฮะ ในวันพรุ่งนี้ นะและคืนนี้เดี๋ยวหนูจะไปเกาะปันหยี ไม่รู้ว่าถ้ามีสัญญาณอินเทอร์เน็ตก็คงจะไลฟ์สดกัน เมื่อคืนนี้เลิกถ่ายละครดึกต้องกราบขอโทษด้วย ตอนแรกว่าจะมาไลฟ์สดมันจะตีหนึ่งแล้วหนูก็เลยแบบ นอนดีกว่าเพราะเดี๋ยวหนูตื่นเช้า นะครับ ตื่นเช้าไปแล้วก็เดินทางไปเกาะปันหยีนะครับไปถ่ายละครที่โน่นต้องกราบขอโทษด้วยที่ผิดนัด แต่มันร่างกายไม่ไหวจริงๆก็เลยอยากจะพักผ่อนนะครับ ขอบคุณทุกคนมากๆครับ แล้วเจอกัน You will never walk alone ต้องสามแต้มเท่านั้น วันนี้ประตูเดียวเท่านั้นสำหรับหงส์แดง ไม่สามแต้มถือว่าผิด